สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับนี่เลยครับ Ford Ranger XLT แบบ Open Cab สี่คูณสี่ เลยครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่งหล่อเท่และดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง แต่งแบบนี้พี่ใหญ่อย่าง Raptor จะอายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีการตกแต่งนี่ครับ เด่นๆเลยที่ผมจะพูดก่อนไฟหน้าก่อนกระจังหน้าเลยก็คือนี่ครับ กันชนหน้า Hamer นั่นเองนะครับ กันชนหน้า Hamer มีดียังไง นี่เป็นของแท้นะครับผมกันชนหน้า Hamer อ่าสังเกตได้นะครับ ของแท้จะมีอ่า คิว อาร์ code ให้สแกนอยู่ด้านข้างตัวกันชนอย่างนี้นะครับ นี่เลยดูใกล้ๆอ่าอย่าสแกนกันนะอ่าล้อเล่นล้อเล่นนะครับ และต่อมานะครับ กันชนหน้า Hamer มีความพิเศษคือแข็งแรงทนทานนะครับ และมีนี่ห่วงแดงตะขอลากจูงคู่แบบนี้มาให้นะและยังมีนี่ครับตะขอลากจูงเดิมๆของชัสซีรถยังติดอยู่กับรถนะ แค่ถอดกันชนเดิมออกใส่กันชน Hamer เข้าไป เท่านั้นเองครับผม อันนี้ก็เป็นตะขอลากจูงที่ใช้งานได้จริงนะครับ และไม่พูดไม่ได้เลยก็คือกระจังหน้า honeycomb แบบ Ford Ranger Raptor แบบนี้เลย มีไฟ สาม จุด และมีนี่ครับสติกเกอร์คำว่า Ranger ติดอยู่ตรงฝากระโปรงหน้าแบบนี้ และตัวนี้เสริมความดุดันเข้าไปอีกก็คือนี่เลยครับสกู๊ปหน้าลายม้านะครับ นี่ทำให้รถดูใหญ่ดูบึกมองข้างหน้าผมก็ยังนึกว่า Raptor ตกใจนะครับ เออ ไม่เกรงใจใครเลย แถมยังมีสติกเกอร์ Ranger ติดอยู่บนฝากระโปรงสกู๊ปนี่ข้างๆสกู๊ปตรงนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงตรงนี้ไม่ได้เจาะแต่อย่างใด แต่เป็นยิงซิลิโคนนะครับอ่าทำให้ติดเข้าไปที่ฝากระโปรงได้นะครับ และต่อมาครับนี่มีไฟตัว C Daytime Running Light ตัวนี้นะครับนี่ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้รู้ว่าเราคือ Ford Ranger สายพันธุ์แกร่งนั่นเองนะครับ และตัวนี้นี่ XLT Cab ไม่ใช่ไฟหลอดแต่อย่างใดนะครับ นี่คือไฟ แอล อี ดี แบบเต็มโคมอ่าเท่มากนะครับ เฮ้ยผมบอกว่ามันหล่อมากนะเออนี่รถแคปนะครับ โทษทีประทานโทษนะครับ นี่รถแคปและยังมีคิ้วล้อ หก นิ้วมีหมุดที่ใส่รับกับกันชนหน้า Hamer นะครับ กันชนหน้า Hamer นี่มีไฟตัดหมอก สอง ดวงมาให้แบบนี้ด้วยเท่มากนะครับ นี่กันชนด้านหน้าคิ้วล้อ หก นิ้วสกู๊ปโอ้โห เป็นทำให้รถแคปที่แบบธรรมดากลายเป็นรถไม่ธรรมดาครับ ปกติ Ford Ranger Next Gen จะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ธรรมดายังไงมาดูต่อนะครับ และคันนี้ยังใส่ยางนี่ครับ นี่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้กับลูกค้า อ่า เท่มาก ดูดิ เออ โคตรจะ off-road all terrain นะครับอ่าได้ทั้ง สอง รูปแบบเลยแบบไหนก็ได้นะครับ และคันนี้ยังมีนี่เทอร์โบเดี่ยว single turbo มาให้แบบนี้นะครับนี่โลโก้จะเป็นสีโครเมียมสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ครอบหูด้านข้างนะครับ ก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับอ่ากระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อย โอ้โหเท่มากสติกเกอร์ลายโคลนเขียนคำว่า Ranger แบบนี้เลย ทำให้รถคันนี้ดูออฟโรดเท่และดูดันนะครับ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยของตัวนี้ก็คือนี่ครับ roll bar Hamer โอ้โหแน่นจัดเต็มกันไปเลยคันนี้ roll bar Hamer เนี่ยใช้งานได้จริงและเป็นเหล็กนะครับอ่าไม่ใช่ไฟเบอร์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือเหล็กจริงๆนะครับ แล้วก็มีไฟด้านบน นี่มีไฟอีกหลายดวงที่ต้อง connect แล้วก็ส่องเข้ามาในตัวรถนี่มาดูฝั่งนี้นี่ไฟ Hamer แล้วก็มีไฟส่องนี่ในกระบะ เออ เท่มากนะครับ อันนี้คือเฮ้ยผมว่ามันใช้งานดี อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ สวยมากผมเพิ่งเคยเห็น โอเค เปิดเข้ามานะครับ อันนี้ยังไม่พอเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นี่ รถ cab กุญแจ keyless engine start โอ้โห พระเจ้าจอร์จบ้าไปแล้วฟอร์ดล็อกรถ ปลดล็อกรถ ปลดล็อกงี้ก็ได้ ล็อกงี้ก็ได้นะครับ เออ มีเบ้ารองมือจับให้ด้วย และความพิเศษของ cab ที่ผมจะเขาเรียกว่าอะไร อวดไม่ได้เลยก็คือ Ford เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ทำรถ Open Cab แบบนี้นะครับ นี่เลย เปิดอย่างนี้ได้มาตั้งแต่ยุคสมัยนานมาแล้วนะครับ Ford เป็นเจ้าแรกที่ทำแบบนี้นะครับ และอันนี้นี่ต่อมานะครับ เปิด cab มาให้ดูแล้ว เปิดเบาะมาให้ดูแล้ว อันนี้ยังเป็นเบาะ manual ก็อันนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ ยังรับได้ และอันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองอ่าพวงมาลัยไฟฟ้า ไม่พอมีโหมดการขับขี่มาให้ มี diff lock มาให้นะครับ diff lock ล้อหลังอ่า four high four low นี่คือตัว four wheel นะครับอ๋อสุดยอด ดูหน้าจอครับผมนี่ อย่างกับเอา iPad มาแปะเอาไว้ให้อ่าเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนั่นเองนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ไม่มีเข็มมายุ่ง Engine Start มีไฟออโต้ ไฟตัดหมอก ไฟปกติ ไฟหรี่ มีมาให้หมด นี่กระบะเชิดหมุนปรับได้เออไฟด้านหน้า โหเท่มาก เพิ่มลดแสงหน้าจอก็มีมาให้นะครับ อ่า นี่ด้านหลัง cab นี่มาดูด้านหลัง cab กัน นี่ครับ อ่า เวลาเปิดเปิดอย่างนี้ นี่ช่องเก็บสัมภาระ เออ ช่องใหญ่นะ มีสองช่องเลย มีมาให้สองช่องนะครับผม ผมว่าก็โอเค แล้วก็ใส่เบาะไปชั้นหนึ่งแล้วเราขึ้นนั่ง อันนี้ง่ายง่ายง่ายใช้งานง่ายนะครับ ต่อมานะครับ มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังกันเลย นี่ ตกแต่งครอบไฟท้ายมาให้ แต่ก็ยังเป็นไฟโคมแบบธรรมดา แต่ด้วยความธรรมดาไม่ธรรมดาของรถมันทำให้รถ ดูดีขึ้นและเท่ขึ้นนะครับ ครอบไฟเข้าไปแบบนี้เลย XLT มีบ่งบอกมาให้นี่คือรุ่น XLT Cab แถมความพิเศษรถแคปมีกล้องหลังมาให้อ่า ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับ นี่ลูกค้ายังใส่โหโหดมากนะอันนี้คือ นี่กันชนท้ายเหล็ก Hamer โห เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเท่มากเลย แล้วก็นี่นะครับ ตะขอลากจูงใช้งานได้จริงของ Hamer นั่นเองนะครับ มีไฟด้านท้ายมาให้เฮ้ยหุดดุไปไหนวะเนี่ยคันนี้นะครับ นี่มีสี่คูณสี่นี่สัญลักษณ์บ่งบอกว่าคันนี้คือสี่คูณสี่นั่นเองนะครับ นี่แล้วเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ นี่มาดูด้านข้างสติกเกอร์ดูดีๆนะ อันนี้เป็นลายโคลนแบบ เออศาสตร์คำว่า Ranger มาให้เลยนะครับโอ้เท่มาก เฮ้ย นี่รถแคปจริงเหรอครับ ตกใจ โอเคนะครับ และถ้าใครสนใจรถ Ford ทุกรุ่นนะครับ โทรมาหาผมนะครับ เซลบาร์ที่ Ford พระประแดงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับอ่าถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับให้กับคนที่คุณรักนะครับ ดูนะครับ หรือใครที่อยากใช้รถ Ford ดูนะครับ หรือว่าโทรมาหาผมได้นะครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ